ในวิดีโอนี้ผมจะมาอธิบายในเรื่องของดิจิทัลหยวนแบบฉบับง่ายๆให้ทุกคนทุกระดับชั้นการศึกษาเข้าใจนะครับดิจิทัลหยวนคอนเซปต์ฉบับง่ายๆนะครับจริงๆแล้วมันก็คือหนึ่งหยวนเท่ากับหนึ่งดิจิทัลหยวนเท่านั้นเองจริงๆแล้วจบมันมีแค่นี้นะครับถามว่าทำไมเวลาเราดูวิดีโอหรืออ่านบทความต่างๆเกี่ยวกับดิจิทัลหยวนเนี่ยมันถึงแบบมีเป็นร้อยเป็นพันเรื่องเป็นพันองค์ประกอบเลยนั่นก็เพราะว่าในเรื่องของดิจิทัลหยวนเนี่ยมันมีทั้งเรื่องปัญหาในประเทศนะครับปัญหาต่างประเทศแล้วก็สงครามการเงินแล้วก็เรื่องเทคโนโลยีเข้ามารวมกันทุกครั้งที่คุณอ่านข่าวหรือดูหัวข้อข่าวเนี่ยเขาจะพยายามรวมในทุกเรื่องมาอยู่ในประเด็นเดียวกันนะครับถ้าเปรียบเทียบดิจิทัลหยวนสมมุติว่าประเทศไทยเป็นประเทศมหาอำนาจเราอาจจะมีดิจิทัลบาทก็ได้นะครับทีนี้มาดูในเรื่องของเชิงไม่ลึกมากเท่าไหร่นะครับเกี่ยวกับในเรื่องของดิจิทัลหยวนในประเทศจีนนะครับคือต้องขอเรียนเพื่อนๆอย่างนี้นะครับคนที่ไม่เคยไปประเทศจีนเลยเนี่ยอาจจะมองเห็นภาพลำบากนะครับคือในประเทศจีนเนี่ยณวันนี้ถ้าเราจะเอาเงินหยวนไปซื้อของเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับอาจจะมีบางที่ที่เป็นที่ที่ทัวร์ไปลงนะฮะเขาอาจจะอนุญาตให้เราใช้เงินหยวนแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคุณเข้าไปในร้านกาแฟเข้าไปในแมคโดนัลล์เข้าไปในร้านอาหารต่างๆนะครับในประเทศจีนตอนนี้ส่วนใหญ่เขาจะใช้การจ่ายเงินแบบระบบ WeChat Pay กับ Alipay ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ WeChat Pay กับ Alipay เนี่ยคือมันจะมีอยู่ทุกที่เลยในประเทศจีนนะครับถ้าออกไปนอกชานเมืองหน่อยบางที่อาจจะมีแค่ WeChat Pay นะครับบางร้านอาจจะรับเฉพาะ Alipay เหตุผลก็เพราะว่าบางที Alipay ก็ตัดไม่ให้ร้านนั้นนะใช้บัญชีของเขาหรือบางห้างร้านต่างๆเนี่ยไม่อยากจะจ่ายค่าบริการแพงกับ Alipay หรือ WeChat Pay นะครับมันก็จะเป็นคู่แข่งที่แบบว่าค่าบริการต่างกันนิดนึงนะครับเหมือนกับว่าเราให้เขาไปร้อยบาทเนี่ยร้านค้าอาจจะรับจริงๆเก้าสิบเก้าบาทนะครับกับอีกบริษัทหนึ่งอาจจะรับประมาณเก้าสิบแปดบาทนะครับทีนี้เนี่ยสำหรับคนจีนเนี่ยนะครับการที่เขาเปลี่ยนจากการใช้ในอนาคตที่ถ้าจะมีการเกิดขึ้นในเรื่องของดิจิทัลหยวนนะครับเขาก็จะหยุดใช้ในเรื่องของ Alipay หรือ WeChat Pay มาใช้เป็นดิจิทัลหยวนเพราะฉะนั้นสำหรับคนจีนเนี่ยจะเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าเขาใช้โทรศัพท์ในการจ่ายตังค์เป็นกิจวัตรประจำวันทุกวันอยู่แล้วนะครับทีนี้ถ้าเรามาดูในเชิงของปัญหาในประเทศจีนเองเนี่ยนะครับมันก็จะมีปัญหาถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านก็คือบริษัทเอกชนซึ่งใหญ่เกินไปนะครับใหญ่เกินไปจนกระทั่งภาครัฐเนี่ยไม่สามารถที่จะ control ได้นะครับเขาไม่สามารถที่จะควบคุมได้อย่างละเอียดและประเทศจีนเนี่ยต้องการจะควบคุมทุกอย่างทุกระบบในประเทศของเขานะครับนึกภาพเหมือนกับว่า สมมุติในประเทศไทยเนี่ยคุณมีบริษัทรถสิบล้อที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ เป็นบริษัทขนส่งที่ใหญ่ใหญ่จนเกินไปเนี่ยนะครับ คุณมีรถสิบล้อมากกว่ารถถัง รถทหารทุกคัน รถข้าราชการทุกคันมารวมกันเนี่ยนะครับ การตัดสินใจการใช้ถนนการมีส่วนที่จะมากระทบกับภาครัฐเนี่ยมันก็ค่อนข้างสูงนะครับ และยิ่งโดยเฉพาะประเทศอย่างประเทศจีนเนี่ย เป็นประเทศที่ปกครองด้วยระบบคอมมิวนิสต์กึ่งไฮบริดนะครับ ก็คือไม่ใช่แบบคอมมิวนิสต์แบบเกาหลีเหนือนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลจะต้องการควบคุมนะครับ ในประเทศเองเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องคลุมเครือกันในระหว่าง Alipay กับ WeChat Pay นะครับ รัฐบาลเองก็เห็นว่าเอ้ยเนี่ย บริษัทยักษ์ใหญ่เหล่านี้มามีส่วนมามีหน้ามีตามามีความใหญ่โตในการควบคุมในเรื่องของการเงินในเรื่องของเอ่อการบริโภคอุปโภคบริโภคของคนจีนทั่วไปนะครับ ทางรัฐบาลก็กลัวนิดหนึ่งว่าเออเราจะมาแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง ประกอบกับในเรื่องของ ดิจิทัลเคอเรนซี นะครับ ที่เราเห็นกันอยู่ได้ทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Bitcoin Litecoin Ethereum นะครับ เหรียญดิจิทัลต่างๆเนี่ย รัฐบาลจีนก็ได้วางแผนตรงนี้มานานแล้วนะครับ ว่าจะมีการ adapt หรือการ ปรับปรุงนะครับ เพื่อที่จะ มา สู้กับในเรื่องประมาณนี้นะครับ ทีนี้การใช้ Alipay กับ WeChat Pay ที่เราเห็นในประเทศจีนเนี่ย มันจะต้องใช้ระบบอินเทอร์เน็ตนะฮะ แต่กับดิจิทัลหยวนนะครับ หรือที่คนจีนเรียกว่าอี้หยวนนะครับ ในระบบอี้หยวนเนี่ยเราแค่มีโทรศัพท์นะครับ แล้วเราสามารถที่จะโดยที่ไม่ต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับ เราก็ ยิงโทรศัพท์ให้กับร้านค้าได้เลยนะครับ คล้ายๆกับระบบกระเป๋าตังค์บ้านเรานะครับ แอปเป๋าตังค์บ้านเรา เพียงแต่ในเรื่องของ ดิจิทัลหยวนเนี่ยเขาจะไม่ใช้อินเทอร์เน็ตเลยนะครับ จะใช้เป็นระบบ เอ็น เอฟ ซี แทน เอ็น เอฟ ซี ก็คือ Near Field Communication หรือที่ ถ้าแปลง่ายๆก็คือการสื่อสาร ในสัญญาณสั้นๆนะครับ ก็ผมเอาไปยิงอย่างเงี้ย สมมุติว่า ผมไปแคมปิ้งแล้วผมต้องการคนหาบของอย่างเงี้ยนะครับ อยู่ในป่าในเขาเนี่ยผมสามารถจ่ายเงินเขาได้ตรงนั้นเลยนะครับ ทีนี้นั่นก็คือคร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องดิจิทัลหยวนในประเทศนะครับ ประเทศเขาก็มี การเมืองมีปัญหาภายในของเขาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าคนนอกเนี่ยอาจจะไม่ได้ยินเยอะ เพราะว่าประเทศจีนเนี่ยควบคุมในเรื่องของข่าวสารเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ ยกเว้นแต่ว่าคุณจะมีเพื่อนที่เป็นคนจีนนะครับ แล้วก็ต้องเป็นคนจีนที่ในมีความรู้ในเรื่องของเศรษฐศาสตร์เนี่ยมาอธิบายให้ฟังว่าการเมืองหรือการปกครองภายในเนี่ยมันมีความครุมามันมีความร้อนแรงยังไงนะครับ นั่นคือเอาละประเทศในประเทศของเขา ทีนี้มาพูดถึงที่หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะดิจิตอลหยวนเนี่ยมันจะทำให้แบงก์ดอลลาร์เป็นกงเต็กนะครับ หรือจะทำให้แบบ เนี่ยสงครามการเงินที่จะทำให้แบบ currency ในประเทศต่างๆเนี่ยถูก กำจัดไปเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าในความเชื่อถือของรัฐบาลเนี่ยหลายๆประเทศก็ยังเชื่อมั่นใน ยู เอส ดอลลาร์อยู่นะครับ นักเศรษฐศาสตร์ของแต่ละประเทศก็กำลังจับตามองในเรื่องของดิจิทัลหยวนอยู่ว่ามันจะไปยังไงนะครับ เรื่องดิจิทัลหยวนที่คุณเข้าไปดูตาม YouTube วิดีโอต่างๆ ตามข่าวต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่อวสานหรือจบแล้ว แล้วก็มี final แล้ว deadline แล้วว่าจะเป็นอย่างนี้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 นะครับ มันยังไม่มีนะครับ เรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องที่ต้องดูต่อไปนะครับ มันยังไม่ได้แบบว่าสำเร็จรูปออกมาเป็นแบบ เหมือนกับ เค้กก้อนหนึ่งนะ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ รัฐบาลจีนก็ยังมีการทดสอบในการใช้ดิจิทัลหยวน โดยการใช้ที่เขาเรียกว่าเป็นระบบลอตเตอรี่นะครับ ที่เขา ลองแจกเงินดิจิทัลหยวนเนี่ยให้กับคนในสี่เมืองนะครับ แล้วก็อาจจะมีมากขึ้นในอนาคตนะครับ ก็คือใครที่ได้เป็นถุงแดงนะครับใน ในแอปนะครับ เวลาเขาจับฉลากเนี่ยนะครับ ก็คือคุณได้ดิจิทัลหยวนประมาณรู้สึก สองร้อย อาร์ เอ็ม บี ประมาณนั้นนะครับ ก็สามารถจะใช้ซื้อของได้อะไรได้ ทีนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ใช่ว่าร้านทุกร้านรับนะครับ มันก็ยังมีการพัฒนาอยู่ เขาตั้งเป้าว่าจะเปิดใช้ดิจิทัลหยวนเนี่ย ตั้งเป้ารัฐบาลจีนตั้งเป้า แต่ยังไม่มี deadline นะครับ ก็คือปี สองพันยี่สิบสอง ใน Winter Olympic นะครับ การแข่งขันโอลิมปิก Winter นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ บางทีดูแล้วแบบเออตกใจดิจิทัลหยวนเนี่ยมัน จะมามีผลกระทบอะไรยังไงนะครับ หลายๆช่องหลายๆข่าวที่เราดูอ่ะเหมือนกับเขาจะแบบตื่นตูมในเรื่องนี้มาก ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าคุณได้คุยคุยกับคนจีนที่มีความรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์ที่ มีความรู้ในเรื่องของการปกครองภายในเนี่ยเขาจะอาจจะอธิบายให้คุณฟังในอีกมุมหนึ่งนะครับ ประโยชน์ของดิจิทัลหยวนนะครับ มันก็คือเดี๋ยวต้องขอเรียนอย่างนี้ก่อนว่าดิจิทัลหยวนกับดิจิทัลเคอเรนซีเนี่ยหรือบิตคอยน์เนี่ยมันอยู่คนละโลกเลยนะครับ มันอยู่คนละโลกเลย เป้าหมายของดิจิทัลเคอเรนซีหรือบิตคอยน์เนี่ยมันก็คือระบบ decentralized นะครับ เป็นระบบที่ทุกคนมีอำนาจหมดนะครับ ไม่ใช่ว่า เหมือนกับระบบ centralized อย่างดิจิทัลหยวนเนี่ย คือมันเป็นระบบ แบบครอบคลุมอำนาจนะครับ ไม่ให้คนเนี่ยมีพลังมากกว่าภาครัฐนะครับ เพราะว่า ทุกการใช้งานเนี่ยในดิจิทัลหยวนเนี่ยรัฐบาลจะรู้หมด real time คือเดี๋ยวนั้นเลยว่าคุณไปซื้อยาแก้ปวดหัวนะครับ คุณไปซื้อข้าวมันไก่ คุณไปซื้อก๋วยเตี๋ยว คุณไปหาหมอ คุณจ่ายค่าประกันรถนะครับ ต่างๆเนี่ยรัฐบาลจะรู้หมดเลยทุกอย่าง เดี๋ยวนั้นเลยนะครับ ทั้งๆที่ประเทศมีประชากรเป็นพันล้านคนนะครับ ทีนี้ประโยชน์ในประเทศของเขาเนี่ยมันจะเป็นยังไง ประโยชน์มันก็คือว่าการควบคุมการเงินเนี่ย มันจะมีประสิทธิภาพที่สุด ตั้งแต่ การเกิดขึ้นของเรื่อง currency ในในมนุษยชาติเนี่ยนี่จะเป็นครั้งแรกที่รัฐบาลสามารถ ควบคุมได้อย่างละเอียด ทั้งในเรื่องภาษี ทั้งในเรื่องสุขภาพนะครับ ทั้งในเรื่อง คือ corruption นะครับ เพราะอะไร ยกตัวอย่างสมมุติว่าคุณใช้ดิจิทัลหยวนในการ เปิด member ใน membership เอ่อ fitness อย่างเงี้ยนะครับ พอข้อมูลตรงนั้นมันเข้ามาว่าโอ้คุณไปฟิตเนสนะครับ คุณอาจจะซื้อดัมเบลยกน้ำหนักนะครับ เพราะฉะนั้น ข้อมูลต่างๆเนี่ยมันก็จะอยู่ใน ใน Database ตรงนั้นว่าเอ้ยคุณเป็นคนดูแลสุขภาพนะครับ มันอาจจะมีผลในเรื่องของการซื้อประกันสุขภาพนะของคุณอาจจะถูกกว่าคนที่แบบว่า ใช้ดิจิตอลหยวนไปกินไก่ทอดไปกินเบอร์เกอร์ทุกวันเลย นะฮะนั่นก็คือข้อมูลภายในที่เขาสามารถที่จะมา เอ่อ implement ให้เข้ากับ การดำรงชีวิตของประชาชนของเขานะครับ เช่นกันกับในเรื่อง corruption ยกตัวอย่างสมมุติว่า จะมีข้าราชการนะครับที่ต้องการคือเงินใต้โต๊ะหรืออะไรประมาณนี้นะครับ แล้วสมมติสมมติเนี่ยผมมติผมขับรถไปที่หนึ่งในที่จีนแล้วเกิดเกิดไปเจอตำรวจไม่ดีแล้วเขาต้องการเอาเงินผมเนี่ยนะครับ ในวันที่มันเป็นดิจิทัลหยวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมไม่สามารถให้อะไรเขาได้เลย ยกเว้นแต่ว่าผมจะต้องยิงดิจิทัลหยวนเข้าไปใน wallet ของเขานะครับ นั่นก็คือการควบคุมคร่าวๆนะครับว่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือประมาณว่า ในท้องถิ่นทุรกันดารของจีนเนี่ยคือคนไทยที่เคยไปเที่ยวจีนเนี่ยเราอาจจะเคยไปเที่ยวเบจิงชองคิงเซินเจิ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าในทาง ชนบทของเขาเนี่ยยังมีประชากรเยอะมากที่ไม่มีธนาคาร ไม่มีบัญชีธนาคารไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ และการช่วยเหลือจากภาครัฐเนี่ยมันก็จะส่งต่อไปให้การปกครองระบอบ ในเชิงผู้ใหญ่บ้านกำนันบ้านประมาณนี้นะครับ แต่หลายๆ ครั้งมันอาจจะไม่ถึง เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยภาครัฐสามารถควบคุมได้ว่าโอเคครอบครัวที่อยู่ตามท้องถิ่นทุรกันดารตามบนภูเขาห้วยดอยต่างๆเนี่ย เขาซื้อยาสีฟันแล้วเขาซื้อผงซักฟอกแล้วซื้อแชมพูแล้วนะครับเขามียา รักษาโรคทานนะครับ ก็คือปัจจัยสี่เนี่ยเขาครบแล้วนะครับ ในดิจิทัลหยวนมันสามารถที่จะเอา Database พวกนั้นเนี่ยมาทำให้รัฐบาลแบบเห็นภาพได้อย่างชัดเจนนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับประชากรเขาในส่วนที่ครอบคลุมได้และในส่วนที่อาจจะอยู่ตามท้องถิ่นทุรกันดารนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็จะเป็นประเด็นในเรื่องของภาษี คือต้องเข้าใจว่าประเทศจีนเนี่ย ยกตัวอย่างว่าถึงแม้ว่าประเทศจีนจะมีการแบนในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีนะครับ ก็ คือไม่มีอะไรที่สามารถหยุดคนจีนได้นะฮะคนจีนเนี่ยคือฉลาดมากๆนะครับแล้วใครที่ทำธุรกิจหรือมีคู่ค้าเป็นคนจีนเนี่ยจะเข้าใจว่าหัวเขาเนี่ยมันไปไกลกว่าที่คนอย่างเราเนี่ยครับ จะมองจะมองภาพเห็นนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของภาษีเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านพ่อค้าคนกลางต่างๆร้านอาหารโรงแรมธุรกิจต่างๆในประเทศจีนเนี่ย ในภายในประเทศเขาก็มีปัญหาตรงนี้เยอะมากเลยนะครับในเรื่องของการเลี่ยงภาษีนะครับเพราะว่าเป็นการ ช่วยเหลือกันระหว่างคู่ค้านะครับให้ต่างคนต่างเสียภาษีน้อยที่สุดนะครับในเรื่องดิจิทัลหยวนมันก็จะมา ขัดเกลาตรงนี้ได้เยอะพอสมควรถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนักเศรษฐศาสตร์ของจีนเขาก็คิดว่าไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในโลกนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น เอาละตรงนั้นมันก็จะมาช่วยนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะมองให้ลึกออกไปอีกนะครับในเชิงของ อย่าง One Belt One Road Initiative หรือว่าเส้นทางสายไหมนะครับที่ทางจีนเขา คร่าวๆก็คือแบบว่าอยากกระจายนะครับ infrastructure ของเขาคือการเดินทางของเขาเนี่ยนะครับให้การซื้อขายเนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับเส้นทางสายไหมนี้ one one uh One Road One Belt Initiative เนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นทั้ง maritime ก็คือทางเรือแล้วก็จะเป็นทางถนนธรรมดาเนี่ยนะครับ ถ้าสังเกตนะครับอย่างเช่น ชายแดนจีนต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะ หรือว่าประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเวียดนามกัมพูชาเอยอะไรเอยเนี่ย ต่างใช้ดอลลาร์ ยู เอส ดอลลาร์กันเยอะมากๆนะครับทุกวันนี้ถ้าเราไปเที่ยวกัมพูชาเนี่ยเราสามารถใช้เงินดอลลาร์ได้ง่ายมากๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นเศษตังก็จะใช้เป็นเงินเรียลของกัมพูชาเช่นกันกับชายแดนของลาวเอยพม่าเอยนะครับหลายคนยังต้องการดอลลาร์อยู่ทีนี้ถ้าเกิดว่าดิจิทัลหยวนมันออกมาเต็มตัวอย่างเงี้ยนะครับโดยเฉพาะการในเรื่องของการท่องเที่ยวเพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าทัวร์จีนเนี่ยไปไหนก็มีแต่ทัวร์จีนไม่ว่าคุณจะไปเที่ยวยุโรปเที่ยวไทยเที่ยวอะไรเงี้ยจะมีแต่ทัวร์จีนหมดนะฮะ เกือบจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ <coughs> ขออภัยครับ ห้างร้านต่างๆเนี่ยทุกวันนี้ จะถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับก็มีหลายที่ที่รับ WeChat กับ WePay นะฮะ ถ้าในอนาคตดิจิทัลหยวนมันออกมาเต็มรูปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือไม่ใช่แค่คนจีนก็มีดิจิทัลหยวนได้นะครับคือคนไทยเราเนี่ยมันก็เหมือนกับเราถือเงินหยวนเนี่ยแต่เป็นในเชิงของดิจิทัลนะครับ ถ้าเกิดเราจะเปิดร้านที่จะรับทัวร์เนี่ยแน่นอนเราก็จะต้องมีบาร์โค้ดแปะไว้เลยสมมุติผมจะขาย ผ้าขนหนูนะครับรูปช้างอะไรอย่างนี้นะฮะสมมุติผมมีบาร์โค้ดไว้เนี่ยรับดิจิทัลหยวนนะครับก็ทำให้ เนี่ยตรงนี้มันซึมซับออกไปนอกประเทศได้นะครับนั่นก็คือสิ่งที่หลายๆคนกลัวว่าเอ๊ะมันจะมาแทนดอลลาร์หรือเปล่านะครับมันก็จะคนก็จะมาใช้ดิจิทัลหยวนกับร้านในประเทศไทยร้านในกัมพูชาร้านในลาวนะครับต่างๆเนี่ย มันก็จะถูกการ ซึมลงไปนะครับทำให้ดอลลาร์เนี่ยมันเริ่มจะแบบ ถูกใช้น้อยลงนะครับหรือถูกมีความเชื่อถือน้อยลงหลายคนต้องการดิจิทัลหยวน และในเรื่องของการโอนตังในระหว่างประเทศมันก็จะไม่ต้องผ่านระบบ SWIFT นะครับระบบ SWIFT นี่มันก็ทำให้แบบว่าคร่าวๆก็คือมันมีค่าบริการคือ จริงๆแล้วการที่ผมเอาเงินหนึ่งร้อยให้กับคนต่างชาติเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่น่าจะกลายเป็นเก้าสิบห้าบาทนั่นจริงๆเขาก็น่าจะได้ร้อยหนึ่งนะครับแต่เพราะว่า ใน Bank Bank Communication เนี่ยเขาผ่านใช้ระบบ SWIFT นะครับถ้าดิจิทัลหยวนเข้ามาใช้เนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ คู่ค้าในต่างประเทศระหว่างจีนเนี่ยง่ายขึ้นก็คือโอเคคุณรับดิจิทัลหยวนเลยจบนะครับโดยที่ไม่ต้องมีอินเทอร์เน็ตก็รับได้นะฮะ ทีนี้นั่นแหละครับในสิ่งนั้นแหละที่จะมีคนกลัวว่าเออวันหนึ่งมันจะมาแบบมาแทน ยู เอส ดอลลาร์หรือเปล่ามันจะแทนเอ่อยูโรหรือเปล่านะครับ ในหลายๆประเทศก็ยังจับตามองว่าไอ้เรื่องของดิจิทัลหยวนเนี่ยเขาจะไปยังไงมันยังไม่อวสานนะครับและหลายประเทศก็ไม่ได้ชอบในเรื่องของดิจิทัลหยวนนะครับเช่นกันประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยถ้าคุณคุยกับคนเวียดนามคุยกับคนกัมพูชาคุยกับคนลาวเนี่ยแล้วเขาเห็นพวก infrastructure หรือโครงการต่างๆที่ประเทศจีนมาตั้งหรือแม้กระทั่งในแอฟริกาเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย มันก็ยังมีปัญหา มันก็ยังมีข้อครหากันเยอะมากนะครับโดยเฉพาะในแอฟริกาถ้า ดูอย่างประเทศในประเทศน้ำมันประเทศที่มีขุดทองไนจีเรียแคเมรูนเอยอะไรเอยที่คนจีนไปทำก่อสร้างนะครับไปสร้างถนนไปสร้างอะไรให้เนี่ยนะครับโดยที่อาจจะ เปิดโอกาสให้ประเทศนั้นมีถนนใช้ก็จริงแต่มันก็จะเป็นในเรื่องของ การซื้อขายระหว่างประเทศจีนนะครับเพราะว่าเรามันไม่มีอะไรล่ะครับที่มันไม่ได้ made in China นะครับทุกอย่างมัน made in China หมดนะครับ แต่ว่า มันจะไม่เร็วขนาดที่ว่าโอ้โหดิจิตอลหยวนจะครอบคลุมโลกอย่างเงี้ยมันจะไม่เร็วขนาดนั้นนะครับในบางทีบางข่าวที่เราเข้าไปดูมันเนี่ยทำให้เราตกใจว่าเฮ้ย ตายมันจะมามันจะมาอย่างนี้หรือเปล่ามันจะมันมีผลกับคริปโตเคอเรนซีหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้น เวลาดูข่าวพยายาม วิเคราะห์และตกผลึกให้ดีนะครับอย่าเพิ่งตามกระแสไปมากนะครับแล้วก็ถ้าคุยกับคนหรือได้คุยกับคนจีนเนี่ยลองคุยกับคนจีนที่มีความรู้ในเรื่องของเศรษฐศาสตร์ที่เขากล้าที่จะมาคุยกับเราว่าปัญหาภายในเขาคืออะไรปัญหาภายในมีเยอะมากๆในประเทศจีนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับบริษัทห้างร้านที่สัมปทานให้ที่ประเทศจีนพอสัมปทานเสร็จเขาก็อาจจะเฮ้ยโตใหญ่เกินไปแล้วอาจจะไม่ชอบนะครับตรงนี้ก็มีผลเยอะนะครับอย่างที่เราเห็นข่าวว่าเอ๊ะทำไม ซี อี โอ ของ Alibaba ทำไมแกหายไปช่วงหนึ่งอะไรบ้างนะครับมันจะมีคือภายในเนี่ยเขาเราไม่สามารถที่จะ พิมพ์หนังสือออกมาอ่านแบบความจริงทั้งหมดให้เราเข้าใจได้นะครับ เอาละครับนั่นก็คือ เรื่องหนึ่งเรื่องที่ผมแบบวันนี้คิดขึ้นได้แล้วแบบอยากจะมาทำวิดีโอฉบับง่ายๆให้เพื่อนๆพอเข้าใจแล้วเวลาไปดูวิดีโออื่นหรือไปอ่านบทความอื่นเนี่ยจะพอตีภาพได้ว่าทิศทางของดิจิทัลหยวนเนี่ยจะเป็นยังไงเออผมลืมอยู่เรื่องหนึ่งกัน ในเรื่องของ ไอ ที นะครับในระบบดิจิทัลหยวนจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรมากนะครับมันจะเป็น two layer system นะครับก็คือระบบ ธนาคารกลางของประเทศจีนแล้วก็ธนาคารจีน commercial bank จีนทั่วไปนะครับเหมือนแบงก์บ้านเราสีม่วงสีเขียวสีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ธนาคารธนาคารกลางนะครับธนาคารกลางก็จะกระจายเงินหยวนหยวนเนี่ยไปที่แบงก์ธรรมดาเหมือนเดิมแล้วก็ สู่คนพ่อค้าคนกลางหรือประชาชนทั่วไปนะฮะ ทีนี้ ต้องเข้าใจอย่างนี้ว่าธนาคารในประเทศจีนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย commercial bank ในจีนต่างๆเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียก state state owned ซะส่วนใหญ่แล้วกันซะส่วนใหญ่นะครับรัฐบาลครอบคลุมแล้วก็ออกกฎระเบียบในเรื่องของธนาคารของเขาต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้น มันก็จะ ไม่ได้ผ่านอะไรมากทีนี้มันจะทำให้ Alipay กับ WeChat Pay เนี่ยกลายเป็นผู้สาชาวบ้านก็เหมือนกับหมาหัวเน่านิดนึงนะครับเพราะว่า เอาเอาเป็นว่าข้างในเขาก็มีความเร่าร้อนในประเทศเขาอยู่เหมือนกันนะครับลอง ลองศึกษาเรื่องนี้ให้ลึกนะครับว่ามันไม่ใช่ว่าเขารักกันมากแล้วเขาแบบโอ้โหจะรวมตัวกันทำให้ดิจิตอลหยวนเนี่ยกลายเป็นหนึ่ง currency ทั่วโลกอะไรประมาณนี้นะครับ ครับผมขอบคุณนะครับที่หลงเข้ามาดูหรือแวะเข้ามาดูขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขกับการเรียนรู้วันนี้ลาไปก่อน ดูต่อไปครับ